ไกรใครซื้อให้คะ กรรไกรใครซื้อให้หนู กรรไกรใครซื้อให้
มามาดู
ไม่ใช่ ใครซื้อ
มามาดู
ใครซื้อให้
ป๊าป๊า
อาม่าซื้อให้
ป๊าป๊า
กรรไกรใครซื้อให้คะ
ป๊าป๊าให้
ไม่ใช่
ป๊าป๊า
นี่ไงดูดีๆสิ ใครซื้อให้
ป๊าป๊าซื้อให้
อาม่าซื้อให้ต่างหาก กรรไกรใครซื้อให้
ป๊าป๊า
สวยไหมไหนโชว์หน่อย สวยไหมคะ ไหนดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอมาม่าดูหน่อย ขอ งกอีก ไหนเรียกกรรไกรก่อน กรรไกร กรรไกรไว้ทำอะไรคะ
พี่มัมไปแล้
เออ
ว
กรรไกรไว้ทำอะไรคะ
ยัง
อ่ะลงลง